ถ่ายคลิปไว้เลยเนี่ย เอาไว้ประจาน
เป็นก่อน
โอ้โห อย่างสวยถ้ำนี้
ดูไม่ได้
สุดยอด ถ้ำอย่างใหญ่นะ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
กอไก่ครับ
<laughs> เกี่ยวอะไรกับกอไก่
ต้นอะไรเนี่ย ต้นมะขามป้อม โอเคขามป้อมก็ขามป้อม
เอ้าไม่มากันเหรอ
นี่พระนะ
นี่ไงพระ น่าจะเห็น
เย็นไหม
โอเค
เย็นไหม
นี่ ปากถ้ำอย่างสวย เฮ้ย เสียงมันสะท้อนเหรอเนี่ย ตอนนี้ขาสั่นหมดแล้วเนี่ยพี่อัน
นะ
ดูไม่รู้ทำไมขามันสั่น ขาสั่นเอง
เนี่ยกูถ่ายวีดีโอจะมองเห็นไหม
โอ้เนี่ยน้องซีก็ถ่ายอยู่เนี่ย
รอก่อน
ทำไรทำไร โว้ว ใช้ได้
พ่อใส่ให้หนูใหม่
อย่างนี้
ไอ้นี่
ฮะ
ไม่เอาออก
เอาออกไหม
ไม่ใส่ไม่นั่น
ฮะ
ไม่ต้อง
ขึ้นขึ้นขึ้น พี่อ่านไม่ขึ้นเหรอ
นี่กลับแล้วเหรอ
โอเค ขึ้นแล้ว ไปต่อ โอเค อย่างชัน โคตรชันเลย โอ้ย เจ็บขา โอ้โห นี่ โอ้โห เนี่ย ตรงนี้ ก็จะ เป็นทางลงนะ โอ้โห เดี๋ยวต้องหาทางลง โอเค แต่เจ้าอ่ะ อุ้ย นี่ ทางลง ตรงนั้น โอเค อ่ะ พอแค่นี้ บาย